รักคุณแม่คนนี้ให้เยอะนะครับ คุณแม่คนนี้แบบตั้งใจมากๆเลย เราทำงานกันเป็นทีมเลยครับ เพราะคุณแม่เนี่ยโอนเงินกันไม่ได้นะฮะ เรื่องเกือบแตกนะน้องเขาไปเห็นหรืออะไรบางอย่างเนี่ย หรือไปคุยกับข้างบ้านฮะ คุณแม่มาเล่าให้ฟัง สบายดี สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องน่ารักน่ารักให้ฟังนะครับ จำได้ไหมครับว่ามีคุณแม่คนหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะเซอร์ไพรส์ลูกเขาอะครับ โดยการที่เขาจะมอบเสื้อตัวนี้แล้วก็เซอร์ไพรส์ให้กับ ลูกเขาในวันเกิด จริงๆแล้วว่าคุณแม่เนี่ยเตรียมงานมาประมาณสักสองอาทิตย์นะ ประมาณต้นเดือนนะแล้วบอกว่าเสื้อเนี่ยจะทันวันที่สิบหกไหม เขาก็เตรียมนะฮะว่าเสื้อเนี่ยจะทันไหม เขาจะเตรียมไว้สำหรับวันเกิดนะครับ เราก็บอกว่าทันครับคุณแม่ เราจะเตรียมกันยังไงดี โอเค เราจะสั่งกันอย่างนี้นะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็มีการเตรียมกันมานะฮะ แล้วก็น้องเขาไม่รู้ครับว่าเขาเป็นคนคนนั้นที่โชคดีนะฮะ แล้วก็มาอยู่ระหว่างทางเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าตื่นเต้น คุณแม่ก็ตื่นเต้น จะต้องโอนเงินกันยังไง ต้องทำยังไง เราทำงานกันเป็นทีมเลยครับ เพราะคุณแม่เนี่ยโอนเงินกันไม่ได้นะฮะ ก็เลยไปปรึกษาข้างบ้านครับ ข้างบ้านก็ช่วยกันนะครับ แล้วก็ทำเรื่องเกือบแตกนะ น้องเขาไปเห็นหรืออะไรบางอย่างเนี่ย หรือไปคุยกับข้างบ้านฮะ คุณแม่มาเล่าให้ฟังครับว่าเรื่องเกือบแตกนะ เขาตื่นเต้นมากๆเลย เหมือนจะรู้ความจริง แม่เขาก็ต้องบอกไปไปเรื่องอื่นนะฮะว่า อ๋อที่ให้เขาช่วยนั้นนะก็เพราะว่าทำเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ แล้วเผอิญผมก็เอาหยิบเรื่องน้องเขามาพูดเนี่ยสองครั้งนะ จริงๆแล้วเนี่ย จะรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ก็แต่ก็มันเป็นความน่ายินดีอ่ะ เป็นความน่าชื่นชมนะฮะ ในสิ่งที่ ของบางอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งเรื่องจิตใจแล้วมันมีความรู้สึกมันมีความสุขอะแล้วเราก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้นะฮะ แล้วเมื่อวานนี้เองอะเป็นวันเกิดเขา แล้วก็คุณแม่เขาก็ได้ถ่ายคลิปมา แล้วก็ส่งมาให้เราละ
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าเลย
ก็ต้องขอสุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอสุขสันต์วันเกิดจริงๆ ยังไม่ได้ทราบชื่อน้องเลยนะ เขียนมาหาพี่หน่อยนะว่าน้องชื่ออะไร น้องหล่อน่ารักมากๆ รักคุณแม่คนนี้ให้เยอะนะครับ คุณแม่คนนี้แบบตั้งใจมากๆเลยครับ แล้วเขาตื่นเต้น แล้วคุณแม่เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างให้น้องมีความสุขที่สุดนะฮะ นี่แหละครับความน่ารักนะฮะของ ระหว่างมิตรภาพของความรักไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเป็นเพื่อน จะเป็นพ่อ จะเป็นแม่ จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เราอะเอื้อเฟื้อและแบ่งปันกันได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีของมีค่าครับ เพียงแค่เราบอกรักกันทุกวันเนี่ย ผมก็เชื่อว่าอันเนี้ยมันประเสริฐที่สุดแล้ว และมีค่าสำคัญที่สุดแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับกับเรื่องราวอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วก็รูปภาพที่ส่งกันมานะฮะเยอะมากๆเลยส่งมาทุกๆวันเลยอะลงกันแทบไม่ทันนะมีความน่ารักของคู่แฝดมีความน่ารักของน้องอายุน้อยๆมีความอายุถึงแล้วก็มีแฟนเพจถึงอายุร่วมแปดสิบกับเก้าสิบปีแล้วมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าทักทายกันมาตลอดเวลามีคนที่อยู่อเมริกามีคนที่อยู่เท็กซัสส่งวิดีโอคอลแล้วก็ส่งมาให้เราแล้วมีความรู้สึกว่าห่วงใยแล้วก็ทักทายกันมา ทุกครั้งที่ผมได้อ่านทุกครั้งที่ผมได้ฟังได้ยินเนี่ยมีความสุขทุกครั้งเลยครับแล้วมันเป็นกำลังใจนะฮะที่เรามีเพื่อนเยอะขึ้นมีทำความรู้จักกันเยอะขึ้นแล้วณตอนนี้ผมว่าเราไม่ใช่เป็นเพียงแค่เรารู้จักกันนะแต่ละคนที่ใส่เสื้อตัวนี้ก็รู้จักกันด้วยครับถ้าเกิดว่าใครนะครับเดินสวนทางกันหรือวันนั้นไม่ได้ใส่ก็เถอะเห็นว่ามีใครใส่เสื้อตัวนี้ทักทายกันนะครับ เราพูดคุยกันครับและเรารู้จักกันครับนี่แหละฮะคือสายสัมพันธ์ที่ มันไม่ใช่เพียงแค่โลกออนไลน์บนโลกแห่งความเป็นจริงเมื่อไหร่ที่เราเดินทางหรือเราเจอกันเราทักทายกันและเราส่งยิ้มให้กันมิตรภาพก็เกิดแล้วและเราก็จะเป็นเพื่อนกันแล้วล่ะและช่วงสุดท้ายนะครับผมขอปล่อยภาพทุกคนเลยนะครับที่ใส่เสื้อกันมาแล้วส่งกันมาทุกวันให้เป็นมิวสิกวิดีโอตอนช่วงสุดท้ายแล้วกันนะฮะลองดูกันครับว่าใครเป็นใครนะฮะน่ารักขนาดไหนทั้งไทยและทั้งลาวแล้วก็คนลาวและคนไทยที่อยู่ทั่วโลกด้วยครับขอบคุณมากจริงๆครับทุกคน
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา ฝั่งลาวมีของดีมากมาย ฝั่งไทยก็มีหลากหลาย ลาวไปไทยมาคบหาด้วยใจ วัฒนธรรมยิ่งใหญ่ ท่องเที่ยวไปไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชะดาชาชัดชะดาชาชัดชะดาชัดชา คุยกันตามประสาพี่น้อง มาเยี่ยมมาพอนากัน บ้านไกลเฮือนเคียงเฮาฮักแพงกัน น้ำโขงก็ไม่อาจกัน หัวใจของไทยกับลาว ชาชาดา ชาดาชาดานานา ชาชาดาชาชาชาดาชาชาชาดาชาชา ไทยคิดถึงลาว ลาวคิดฮอดไทย เมื่อใดที่เราห่างกัน ส่งใจไปหา นับคืนนับวัน เฝ้ารอจะมาเจอกัน ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไทยลาว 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 together
คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ย
ชาชาดาชาชา
เราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together
ไทยลาว
ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน
together
สบายดี สวัสดีครับ
ไปด้วยกันสร้างฝันไทยลาว ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน
ถอดฮุบด้วยถอดฮุบ
ไทยลาวไป
<coughs> ถอดฮุบเลย
ด้วยกัน ไทยลาว
ถอดเฮ็ดหยังเอา
together
มันฮ้อนกันเนาะ
ไทยลาว ไทยลาว
โอ้
ไทยลาว together
สรุปผมซื้อมาให้แฟนใส่นะนี่ <laughs> ผมใส่ไม่ได้เพราะผมตัวใหญ่กว่านี้
ชาชาดาชาชา
ซื้อในเพจของไทยลาว together
ไทยลาว together.